อย่า ได้ไหม
เริ่มแล้วค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพากินตำบักหุ่งค่ะ คุณนายพากินแซมฝ่าสีชมพูรวยๆวันนี้ไม่ได้กินคนเดียวค่ะ กินกับลูกลูกสาว อ่ะ
Hello
<laughs> ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็น Hello
<laughs> ค่ะลูกสาวอ่ะโปร
Rose ค่ะคุณแม่
<laughs> โปร Prosecco
โรเซ่เนาะ
อืม ก็เอียงเอียงก็ได้เขาเห็นน้ำกันเห็นหน้าด้วยกันไงเอียงเอียงมาอืม
เดี๋ยวหนูดังอะสิ
เออใช่ เอาดังตัว <laughs> ก็เลยกินเล่นๆกันไง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดังใน YouTube ขึ้นมาทำจะได
โอ้ย ทำใจไหนวะโอเค อ้าวเห็นครึ่งครึ่งกลางกลางๆอ้าว เห็นแต่แขนบ่
ได้ ได้อยู่
เห็นอืมเอาไปอีกนิดนึงเอาหันไปอีกนิดนึงอืมจะได้เห็นด้วยกันก็กินเออใช่กินด้วยกันก็เห็นด้วยกันสิอืม
ฮะ
โอเค วันนี้พากันฉลองพ่อเจ้าเฮือนบ่อยู่บ้านก็พากันดื่ม
หนูว่ามันเห็นหนูเกินไป
อืมอืมได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นะ
โอเค อ้าวกินตำมะฮุ่งบาด ตำฮุ่งทอดเนื้องัว ว่าแม่นเนื้องัวแหน่เดียวได้เนื้องัวสดสดค่ะ
น่ากินมากค่ะ
อืมอ้าว ผู้นึงกินข้าวเหนียวผู้นึงกินข้าวเจ้าเอาลงไป <laughs> อืม อืม ตำตัวอีสานเด้ออีหล่าเอ้ย ตำแบบลาว
อืม แซ่บมากค่ะคุณแม่
ตำไทยแม่บ่แซ่บ
อร่อย
แม่ว่ามักกุ้งแห้ง
อร่อยมากๆค่ะคุณผู้ชม
อืม แล้ว เขาจะย่องกิน เข้าใจไหม
หืม
เขาจะย่องกินเข้าใจบ่บ้านแปลว่าไง
ไม่รู้ค่ะ
แปลว่าจังไง เขารู้เขาอะไรล่ะ
เขารู้จักกินเนาะ
เขารู้จักความเขารู้จัก
เขาเข้าใจ
เขาเข้าใจเขาเข้าใจพูด
อืม ค่ะ
ยอยกยอนะยกยอย
<laughs> โยกันเองอยู่กันสองคน
ยอกัน อืมโอ้มาแปลอีสานเป็นไทยมายากแต่นอกบ้านพี่น้องเอ้ย
แปลภาษาไทยเป็นภาษาไทย
เป็นไป
อร่อยแซ่บค่ะ
น้ำตาล อะไร มะขามเปียกไงมะขามเปียกขวดเขาแซ่บ
อืม
มัน กลมกล่อมนะแซ่บ
ละมุนเลยเนาะ อืมเนื้อ
เนื้อเนื้อวัวอร่อยนะหมักเมื่อวาน ไปซื้อเลือดร้านแขก
อืม อร่อยค่ะ
ไปซื้อร้านแขกหกสิบหกยูโรได้เต็มรถ
ค่ะ
ไปซื้อร้านธรรมดาของร้านเยอรมัน
อืม
ร้อยแปดสิบ ครึ่งต่อครึ่ง
บ้านนี้กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ confirm
อื มเห็นไหมเด็กมันรู้เรื่องอ่ะ
<laughs> อร่อยทุกอย่าง
เด็กเขารู้จักพูด
อืม เด็กอยู่เป็นเงี้ย
ทำ อยู่เป็นให้ผู้ใหญ่ชื่นใจ
<laughs> อยู่กันสองคน
สองคนก็ยอกันเองอยู่นี่แหละ
วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งเนาะ
ไปดื่มไปนิดนึง เราก็
เราสตาร์ทจากที่บ้านก่อนเนี่ยแฟนกลับมาก็รู้ความลับเราหมดสิคุณแม่
ไม่เป็นไรแม่บอกแล้ว บอกว่าวันนี้อากาศดีอาจจะไปเดินเล่นในเมืองหน่อยไปหาดิ้งกันหน่อยกับลิสา ลิสาทำงานหนักมากเมื่อวาน
อืม
สองโปรเจกต์ผ่านเลยเขาบอกโอ้ดีใจด้วยนะเขาบอก
เออ ค่ะ
อืม
อาทิตย์เนี้ยที่ติดที่เคยติดในอดีตอะคุณแม่
อืม
เริ่มแบบ คลี่คลายวันนี้ก็ประชุมกับลูกค้าดี
อืม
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 หนูว่าน่าจะดีอะไรดีๆเริ่มจะเข้ามาแล้วค่ะ
ดีใจด้วยก็นั่นแหละเมฆเมฆหมอกมันพัดผ่านไปแล้วไง
อืม
อะไรดีๆก็เข้ามาแหละคนเรา ถ้าเราทำดี
เห็นเราดื่มแบบนี้บางทีเราก็สนทนาธรรมกันนะคะ
ดื่มก็เป็นเรื่องของดื่มนั้นนักธุรกิจเขาจะไม่ดื่มเหรอ
อืม
นักธุรกิจ เพื่อนของแฟนเขาก็ดื่มกันอยู่แล้ว ก็ดื่มบ้างเป็นครั้งคราวเราไม่ได้ดื่มทุกวัน
มันก็ต้องดื่มมาแหละ
อืม
สังสรรค์เพราะเราต้องเข้าสังคม
สังสรรค์มันมันอยู่ในสังคมสังคมที่ต้องทำอย่างนั้นไง
ใช่ค่ะ
เราไปสังสรรค์เขายกแก้ว Prosecco ให้เขา ชนแก้วเราไม่ชนอะไรชนกับเขาล่ะ
เสียมารยาท
อืม <laughs> คนดื่มคุยกัน เสียมารยาทถ้าไม่ดื่ม
อืม เซ็ง
คนมาดื่มเขาเจ้าก็ดื่มน้ำ มันมุนก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเพื่อนรุ่นน้อง
ค่ะ
น้องรักเขาเรียกน้องน้องฮักคนอีสานเขาเรียกว่าน้องฮัก
อืมพูดภาษาอีสานหนูชอบ
อืมเขาเป็นนั่นเขาเป็นอัน เราเป็นอาจารย์อยู่โรงเรียน
ค่ะ
เราบ่ดื่มย่ำไปไหนเราก็เทคแค่หมูนั่งจนแก่แล้วก็นั่งนั่
อืม
เราเป็นคนลิ้นน้ำลิ้นเหล้าลิ้น
ค่ะ
พวกแม่ก็บ่กินเหล้ากันดอกกินเหล้าบ่เป็น พากันกินเบียร์
อืม
นั่งก็ลิ้นเบียร์ให้งู จนแจ้ง
ค่ะ ไม่ดื่มก็เลยต้องคอยบริการเพื่อนนี้เนาะ
อืม
อร่อยมากนะส้มตำอ่ะ แล้วเมื่อวานนี้มันมีของเยอะไหมคะที่ร้านที่ไปซื้อ ไม่ค่อยมี
มะละกอเหลือลูกเดียวเหี่ยวๆ
อืม
มะละกอเหี่ยวนั่นเองไอ้มันมาทำแล้วก็เขาแช่ตู้เย็นไว้มันถึง
มันจะกรอบเนาะ
ชื้นขึ้นมานิดนึงอืม
ค่ะ
มันเลยกรอบ
ฟื้นคืนชีพ
ก็เลยเอา <coughs> เอาแครอทใส่น้ำ
อร่อยค่ะ
อืม โอเค
โพสค่ะคุณแม่
อืม Prost
แซ่บๆเผ็ดๆ fresh fresh
สังสรรค์กันวันนี้วันผู้หญิงวันผู้หญิง
วันผู้หญิงวันผู้หญิงวัน Friday
อืม โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ มันจะยาวไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้กดหน่อยลูก <laughs>